สวัสดีครับผมเจอกันในคลิปที่2นะครับคลิปนี้ก็จะเป็นฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับเมื่อประจำวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับพี่ๆ ก็ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้น้องแอดด้วยนะครับผม สำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับพี่ๆในเมื่อวานนี้ของเรา ผมให้ 8 กับ 1 เนาะเมื่อวานนี้นะครับ เฉพาะกิจนะครับ541 กับ 23เนาะรอบแรกเนี่ยใครรูดที่ 1นะครับพี่ๆเข้าไปที่ 4114 นะครับผม ส่วนฮานอยพิเศษ 050 กับ 13 นะครับรอบฮานอยพิเศษนี่ก็ใครรูดที่ 1 นะครับเข้าไปที่ 13 ตรงๆนะครับผมก็ถือว่ามา 2 รอบเด้งๆแล้วนะครับ ส่วนฮานอยปกติ 406 กับ 58 นะครับของเรา 58 ไม่มีนะครับใครเอา 8 ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ 58 นะครับผม ส่วนฮานอย VIP นะครับ 310 กับ 91 นะครับพี่ๆนะครับ เสียดายมากๆที่ตัวเจาะไม่มาเลยใครรูดที่ 1 นะครับเด้งบนเด้งล่างนะครับ เข้าไปที่ 10 แล้วก็ 91 นะครับก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกสายรูดด้วยนะครับผมแนวทางเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับผม แนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ แนวทางตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็อย่าลืมนะครับพี่ๆท่านใดที่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับเนาะไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้เลขตารางของเรานะครับ ผมได้เลข6นะครับผม เลข8เลข1เลข5นะครับ เลข4นะครับเลข4แล้วก็เลข2นะครับพี่ๆ156482นะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับวันนี้ สายวิ่งเนี่ยผมให้ไปที่เลข1นะครับพี่ๆวันนี้ให้ไปที่เลข1สายรูดให้ไปที่เลข6นะครับ12 14 15 18นะครับ62 64 65 68นะครับ3ตัวผมให้ไปที่618นะครับผม แล้วก็164นะครับ นี่เนาะก็จะประมาณนี้นะครับ 18 64 15นะครับแล้วก็62นะครับพี่ๆส่วนท่านใดที่ชอบจับวินนะครับผมให้6เนาะ6แล้วก็เลข1นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับฮานอยโค้งสุดท้ายเนาะแนวทางเลขเด่นตารางนะครับท่านใดชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆปังๆแบบเมื่อวานนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ